สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ mod เสริมเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับที่อาจจะช่วยให้ท่านผู้ชมเนี่ยเล่น LSPDFR ได้สนุกขึ้นนั่นเองครับจะมี mod อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป mod ที่หนึ่งนะครับเป็น Immersive Effect นะครับก็คือเป็นเอฟเฟกต์เกี่ยวกับมุมกล้องเนาะที่เวลาเราขับรถไปชนสิ่งกีดขวางหรือว่าสิ่งอะไรต่างๆเนี่ยครับจะรู้สึกมุมกล้องเนี่ยจะเกิดอาการสั่นเนาะนอกจากการขับรถแล้วนะครับเวลาเราโดนยิงเนี่ยมุมกล้องก็จะเกิดอาการสั่นด้วยเช่นกันนะครับ mod ต่อมานะครับก็คือ อี ยู พี Menu นั่นเองครับก็เชื่อว่าเป็น mod ที่ไม่มีใครไม่รู้จักเนาะนะครับเป็น mod ที่เราเนี่ยสามารถเลือกชุดนะครับเปลี่ยนชุดเป็นชุดหน่วยงานต่างๆได้นะครับนอกจากจะเลือกชุดได้แล้วนะครับยังสามารถปรับแต่งชุดนะครับปรับแต่งชุดว่าเราอยากจะใส่ชุดอะไรบ้างใส่เกราะไหมหรือว่าใส่แว่นตาใส่หมวกอะไรนะครับสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบแล้วก็สามารถเซฟไว้เป็น preset ได้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Automatic Siren Cutout นะครับเป็น mod ที่เวลาเราเปิดเสียงไซเรนหรือว่าเสียงอะไรเนี่ยค้างไว้นะครับตอนที่เราลงจากรถเนี่ยมันจะตัดเสียงให้เองอัตโนมัตินะครับถือว่าเป็น mod ที่ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Automatic Roadblock นะครับเป็น mod ที่เวลาเราไล่ล่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยที่ขับรถหนีนะครับก็จะมีตำรวจเนี่ยมาตั้งด่านไว้นะครับตั้งด่านสกัดกั้นไว้นั่นเองก็ถือว่าเป็น mod ที่เจ๋งเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Store Weapon นะครับอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็คือเป็น mod ที่เอาไว้สะพายปืนไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังสามารถปรับแต่งได้นะครับโดยอาจจะกด F เอฟ ห้า มั้งนะครับแต่ผมจำไม่ผิดนะเราก็จะสามารถปรับแต่งอาวุธได้นะครับว่าจะให้เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ด้านหน้าด้านหลังนะครับลึกตื้นลึกอะไรนะครับก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับลองไป custom กันดูนะครับเอาไว้เพิ่มความเท่นั่นเองนะครับ mod ต่อมานะครับก็คือ Call Out Interface นั่นเองนะครับเวลาที่มีภารกิจหรือว่ามีเหตุเด้งขึ้นมาเนี่ยก็จะมีจอทางด้านล่างขวานะครับขึ้นมาด้วยเนาะเป็นจอที่เราสามารถเนี่ยกดได้นะครับอาจจะเป็นกด status นะครับว่าเราเนี่ยว่างไม่ว่างหรือว่า available หรือ on scene อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ busy ยุ่งอยู่อะไรพวกนี้ครับแล้วก็สามารถปรับแต่งพวก status ของเราได้นั่นเองนอกจากนั้นนะครับยังสามารถเปิดตัว เอ แอล พี อาร์ ได้นะครับเป็นเหมือนกล้องวงจรปิดนั่นเองครับที่คอย เช็ครถนะครับว่ารถคันไหนเนี่ยมีป้ายทะเบียนเป็นยังไงมี license ไหมนะครับหมดอายุหรือยังอะไรพวกนี้นะครับก็จะสามารถตรวจสอบได้หมดเลยนะครับตรงนี้
Getting statements from uh, six witnesses.
ต่อมานะครับจะเป็น X Scanner นะครับก็คือเป็น mod วิทยุนั่นเองครับเราเนี่ยสามารถฟังวอจากเพื่อนได้นะครับก็จะมีเพื่อนเนี่ยวอผ่านเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็จะสามารถฟังได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมจริงอยู่นะครับ
Five George K. Five George K recorded uh, hold up along four ninety-six Broadway. four ninety-six Broadway between Broome and Spring.
This is uh nine nine. I uh, I've got an infant left unattended in a baby carriage. Could I get uh? All right, uh, disregard the mother's here. Over.
mod ต่อมานะครับก็คือ alternative handgun นะครับ animation เนาะอ่านถูกไหมไม่รู้นะครับก็คือเป็น mod ที่จะเปลี่ยนท่าจับปืนนะครับตอนที่เราวิ่งเนาะจากเดิมนะครับเราอาจจะแกว่งปืนตอนวิ่งเนาะแต่ mod ตัวนี้นะครับก็จะล็อกปืนให้อยู่กับที่เนาะเวลาเราวิ่งนั่นเอง และ mod ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Simple เอช ยู ดี นะครับก็คือเป็น mod ที่จะโชว์ตำแหน่งปัจจุบันของเรานะครับทางล่างซ้ายเนาะก็จะมีเยอะเลยนะครับก็จะเปลี่ยนไปที่ตรง map นะครับ map เนี่ยก็จะเหมือนแบบว่าเป็นโชว์นะครับมีเลขโชว์มีตำแหน่งนะครับว่ามีเลขอะไรเลขอะไรต่อพื้นที่ตรงไหนนะครับแล้วก็เป็นแสดงภูมิประเทศที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่าตัวเดิมของเกมนั่นเองครับก็จะเป็นแผนที่ที่ละเอียดขึ้นนะครับมี grid อะไรพวกนี้เนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ mod เสริมเล็กๆน้อยๆเนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็ลองไปโหลดไปเล่นกันดูนะครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไม่พลาด mod น่าสนใจจากผมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Dispatch.